โอ้ย <laughs> เหมือน
ย่านเหียขาด
ใกล้สิพอไปอ้าย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขสุขคนครับผม ก็มื้อนี้ก็มาสูบน้ำใส่นาพี่น้องว่าสิปั่นว่าสิหว่านเนาะที่นี่น้ำบ่พอพี่น้องเทไปเอาใดมาจากบ้านมาแต่งสูบคาดว่าก็สิ3-4 ทุ่มพุ่นละบ้างก็สิพอครับประมาณ3-4 ทุ่มครับเพราะว่านี่คำพ่อดีครับขุมผำคิดว่าเอาสิเอาแหไปบ้านมึงพี่น้องไม้เก่าห่อล่ะจัก2-3เทียเบิ่งว่าสิมานบ่ครับผมครับไปเบิ่งครับผม
จ้ะกำลังสูบน้ำใส่นานะจ้ะ มันคือมาบ่อนใส่นาแท้ คือไปไกลแท้ ฟ้าวลงไปเร็วๆ <laughs> เวียงแห้งหายเอาเลาะฟังนี่แหม โอ้ยแต่แม่นแหทีเนาะ เร็วๆ
เอาปลานี่ปลานี่ครับมันบ่ เอาเดี๋ยวปลานี่ทันบ่ เอาแหแหเบาลงมาทางปลา
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ มาเด้อตัวใหญ่ๆก็ได้
ตัวนี้ง่าย
ปลาหยังปลาเจ น้ำบกแห้งพี่น้อง หลังจากที่น้ำขึ้นแห้งๆบัดนี้บกก็บกแห้ง
มันขึ้นมันลงเลย
<laughs> ส่วนสิขึ้นมาหอดเบิดแห้ง
ของ ตัวติห้าตัว
ใส่เอาได้ปานนั้นอยู่ติ
นี่ห้าตัว
สี่ห้าอยู่เทิง
ห้าตัว
โอ้หมานอยู่ดอก โอ้ งามอยู่แต่ว่าปลาสิมีบ่ให้มันตื่นหนีเบิดแล้วพี่น้อง ภาวนาขอให้เหลือ โอ้ย ยุงก็หลายให้ ตึกตักตึกตักตึกตักเนี่ยเป็นหยัง
แหมันเบามันบ่ทันปาก
ทันอยู่ดอก นี่นั่นเด็ปลา โอ้ย <laughs> เหมือน
ยันเหี้ยขาด
หันของหากใหม่ บัดนี้ดินกะดินนั่น น้ำลงใหม่ ปลาตองอีกแล้ว
โอ้ได้ซากปลา
ได้อยู่ดอกประมาณส่ำเก่านั่นล่ะ
เหม็นเด้อ
จุ่มออกจุ่มออก
ขึ้นไปได้แล้วพี่ โอ้ยมือ
โอ้ยยุงสิหามคน อันบ่อยากได้ได้มาดีดีปลาตอง โอ้ปลาเจตัวนี้ใหญ่เติบอยู่นี่
เดี๋ยวปล่อยปลาตองกัน อ๋อ บ่ตายติ โอ้ สองตัว
ใช่อยู่นี่ตัวใหญ่เติบอยู่ ก็เจ้าเสียบเบ็ดไว้นำ อันนั้นอ้าย ก็เจ้าเสียบเบ็ดไว้นำกระชัง
ตัวต่ำ
สิแม่นหมู่เขาเจ้าเลี้ยงปลาแล้วเนาะ โอ้ปลาบ่อนดีเว้ย
ลากไม่เนาะ
<laughs> ใหม่แล้วนั่นพุ่นเป็นฟอดบุ้งๆขึ้นมาพุ่น บ่เบิดจักเที่ยติใหม่
ปลาตองอีกแล้วพี่น้อง
ปลาตองคู่หนึงเลยติ โอ้ยจะมันโผดเลยล่ะเนาะ
ปลาเน่าอีกแล้ว
ว่ะ โอ้แสดงว่า เดี๋ยวเลี้ยสองตัว สองตัวหนึ่งปล่อย
เอ้ยปลาตอง ปลาเน่าก็ได้มันเป็นหยังขึ้นเน่าเลยฮะ เป็นยังไงล่ะ ปล่อยเป็นคู่
แพ็คคู่
แพ็คคู่ไปไป โอ้ยตัวใหญ่กว่านี้ก็พอเนาะ